สวัสดีครับ กับแอดมินแทนนะครับผม กับช่องแทนนะครับ รวมหวย Success นะครับผม อันนี้คือเปลี่ยนชื่อช่องใหม่นะครับผม แล้วก็ช่องแทนนิเคอินะครับ ได้ถูกลบไปแล้วนะครับ อันนี้คือแทนแจ้งย้ายช่องเนื่องจากตอนก่อนมีปัญหานะครับ แล้วก็บัญชีของช่องแทนเถิดเทิงเนี่ยไม่ได้เป็นบัญชีแบนนะครับ แทนก็เลยย้ายช่องให้เป็นบัญชีแบนนะครับ เนื่องจากมันจะมีการจัดการควบคุมที่ง่ายกว่า แล้วก็ไม่ทราบว่าการย้ายช่องหรือการลบ การย้ายช่องเนี่ย มันจะไม่ดึงข้อมูลอะไรบางอย่าง เช่นผู้ติดตามหรืออะไรบางอย่างมาด้วยนะครับ คือลบแล้วลบเลยหายไปเลย ตอนนี้ช่องแทนนิเคอินะครับ ช่องหวยหุ้นหายไปแล้วครับ ดีใจด้วย <laughs> เอาเป็นว่าเรามาเจอกันที่นี่นะครับ สำหรับช่องแทนเถิดเทิงเทิงหวยลาวไทย หรือว่าใช้ชื่อว่าแทนนะครับ รวมหวย Success นะครับ Channel นะครับ เพราะฉะนั้นก็เจอกันได้ทุกวันนะครับ หวยลาววันนี้นะครับ เด่นครับ 40 ครับ มากับ 3 ครับ 5 ครับ 6 ครับ 8 ครับ 4 มา 40 ครับ 43 45 นะครับ 46 48 0 มา 03 ครับ 05 ครับ 06 08 นะครับ หลักร้อยนะครับ 9 ครับ 9 940 นะครับ 943 945 ครับ 946 948 903 ครับ 905 ครับ 906 แล้วก็ 908 เน้นนะครับผม นี่อาจารย์ขอเน้นไปที่ 4 นะครับ 40 43 45 ครับผม 3 ตัวนี้ 940 ครับ 940 943 ครับ 945 นะครับ 3 ชุดเน้นนะครับ ก็ขอให้แตกนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นลาวไหนก็แล้วแต่นะครับ ลาวแรกเลยนี่ลาว extra นะครับ ประมาณ 8 โมงครึ่ง อันนี้มาลุ้นกันก่อนตอนรอบเช้าเนาะ แล้วก็ไปลาวทีวี 10 โมงครึ่ง ลาวพิเศษ 11 โมงครึ่งเนาะ ไล่กันเกือบประมาณชั่วโมงชั่วโมงนะครับ หวยลาวมีทุกวันนะครับ แล้วก็เกือบจะทุกชั่วโมงนะครับ อันนี้ก็แล้วลาวไหนก็แล้วแต่นะครับ ผมก็ขอให้โชคดีครับ สำหรับแนวทางหวยลาวรวมวันที่ 3 นะครับ วันอาทิตย์ที่ 3 กรกฎาคมครับ โชคดีครับ